สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ชลบุรีนะครับศรีราชาศรีราชาวันนี้เรามาที่ตลาดเขาเรียกตลาด ตลาดวัดหนองค้อนะครับเป็นตลาดเช้านะครับผมมาถึงนี่ อ่าตีห้าหกโมงเช้านี่หาที่จอดรถไม่ได้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตลาดกันครับว่า เขามีอะไรขายกันตลาดตอนเช้าๆนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปเจอกันในตลาดครับ ไปเราเข้ามาในตลาดแล้วนะครับเนี่ยก็มีหลายอย่างเลย ครับ ตรงนี้ ตรงทางเข้าเลย ตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ย เป็นอส่วนหรือว่าเป็นหอยทอดนะเป็นหอยทอดอ๋อเป็นหอยทอดครับนี่ โอ้ ตลาดคนเยอะมากเลยนะ ผมมาถึงนี่ตีห้าหาที่จอดรถไม่ได้เลยนะวนสองเที่ยวนะอ๋อ ครับผมครับโอ้เขาขายกันแต่เช้าเลยน่ากินมากเลยเนี่ยครับเนี่ย โอ้คนเยอะมากๆเลยครับนี่ ครับไปมันมีหลายอย่างเลยนะครับ ตลาดก็จะมีสองฝั่งนะครับสองฝั่งนะครับ เดิน ด้านนี้ไปด้านหนึ่งแล้วก็ด้านนี้ไปเดินด้านกลับนะครับ เพราะไม่งั้นถ้าเราเดินไปทั้งสองฝั่งนี้มันก็จะ สวนทางกันแล้วครับ มาเดี๋ยวเรามาดู โอ้นะครับแล้วเขา แถวนี้เขารับคนละครึ่งหมดเลยทุกร้านเลยนะครับรับคนละครึ่งด้วยใช่ไหมครับโอ้โหแจ๋วเลยนะเออเดี๋ยวมาอุดหนุนนะครับอ๋ออันนี้เป็นหมูย่างนะ อ๋อหมูย่างน้ำตกน้ำจิ้มแจ่วครับโอ้เครื่องเคียงเต็มเลยครับเนี่ย ครับ ขอให้ขายดีนะครับวันนี้นะครับ ครับ ไป โอ้โหแต่ละของกินเยอะมากเลยนะครับนี่ โอ้ อันนี้น่าจะเป็น ไส้กรอกนะครับไส้กรอกนะครับ นะครับไส้กรอกแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายนะครับมีหลายอย่าง นะครับ โอ้ของกินเยอะมากๆเลยนะ ครับของกินเยอะมากๆ ตรงนี้ก็เป็น ลูกชิ้นนะครับเพิ่งเปิดร้านเลยนะครับใหม่ๆเลยนะครับ อ๋อร้านลูกชิ้น นะครับ ห้าบาททุกไม้ด้วยนะเออขาย ขายถูกนะครับเดี๋ยวนี้ห้าบาทนี่หายากแล้วนะอ่า
เหลืออยู่เจ้าเดียวแล้วครับ
นะครับเหลือลูกเจ้าเดียวนะครับนี่ลูกชิ้น
สี่เม็ด
ครับผมครับเดี๋ยวมาอุดหนุนครับ ครับ โอ้เขาบอกว่าขายห้าบาทเหลืออ่าห้าบาทมีเจ้าเดียวด้วย นะครับอันนี้ก็จะเป็น อ๋ออันนี้เป็นหม่ำใช่ไหมครับครับอ๋อเป็นหม่ำนะพวกนี้เป็นเนื้อเนาะอ๋อไส้กรอกไส้กรอกอีสานด้วยใช่ไหมเนี่ยอืมครับ โหน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ ไส้กรอกหมู อ๋อนี่ ถ้าเป็นสิบบาทใช่ไหม สิบบาทอย่างนี้ห้าบาท โอ้โห หม่ำอันยาวเริ่มเทิมเลยสี่สิบบาทสี่สิบบาทอ๋อ โอ้ นะครับร้านนี้ขายถูกมากเลยนะครับรับคนละครึ่งด้วยนะอันนี้ครับ ครับ โอ้เขาขายถูกทั้งนั้นเลยนะครับของกินนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นสไตล์เกาหลีนะครับ กุ้งแช่น้ำปลา แซลมอนดองกุ้งดองนะครับนี่ นะครับมีทุกอย่างนะครับ นะครับนักช็อปนักกินไม่พลาดนะครับเนี่ยตลาดนี้นะครับ ครับ คนเยอะมากๆเห็นไหมครับคนเยอะมากเลย นะครับ ครับข้าวกล่องนะครับข้าวกล่องก็มีนะครับเนี่ยข้าวกล่องก็ ครับน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับร้านนี้ ครับอันนี้เป็นราชาหมูทอดครับนี่ราชาหมูทอดนะครับนี่ นะครับขายยังไงครับขีดละเท่าไหร่
ขีดละห้าสิบค่ะ ชุดเล็กอย่างนี้สามห้าค่ะ
อ่า ขีดละห้าสิบบาทนะครับขีดละห้าสิบบาทถ้าอย่างนี้สามสิบห้า สามสิบห้าบาทอ๋อครับข้าวเหนียวนี่
ห้าบาทอย่าง
ห้าบาทครับโอ้ขายถูกทั้งนั้นเลยตลาดนี้ครับขายถูกมากเลยนะครับผมไปมาหลายที่แล้วมีตลาดเนี่ยขายถูกมากเลยลูกชิ้นนมปลายนู่นห้าบาทนะครับขายถูกมากๆเลยครับอย่างที่ผมบอกนะครับตลาดนี้ครับตลาดหนองค้อนะ ตลาดชื่อตลาดอะไรนะครับ
ตลาดวัดหนองค้อ
ตลาดวัดหนองค้อนะ
ตลาดเช้า
อ๋อตลาดเช้าวัดหนองค้อครับ
ค่ะ
อยู่ศรีราชา ครับเลยสวนเสือมาเข้ามาอ๋อครับครับครับขอบคุณครับวันนี้ขอให้ขายดีครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะ
ครับครับ ครับ ครับก็มีหลายอย่างนะครับ เป็นพวกผักก็มี นะครับอันนี้เป็นเป็นผักนะครับมีมะนาวมีมะเขือเทศ
เขียวเสวยและแรดน้ำดอกไม้แล้ว
นะครับ โอ้ย
ที่จะเปรี้ยวหรือจะ
นะครับ
เอาเปรี้ยว
ขายกันเยอะมากเลยนะครับของไม่แพงนะครับ ของถูกๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับเห็ดนะครับเห็ดนี่ถุงกันเริ่มเลยนะครับ เห็ดออรินจิครับหนึ่งกิโล นะครับหกสิบบาท
น้ำดอกไม้แล้ว
หนึ่งกิโลหกสิบบาทครับ
ราคาเดียวกันหมดแหละพี่เอารวมก็ได้
อ๋อครับ
อันนี้แรด
ครับนี่พริกหนุ่มพริกหนุ่มนี่ขายเท่าไหร่
เอาห่อมากับไม่ห่อ
ยี่สิบบาท โอ้โห สามอย่างห้าสิบบาท สามอย่างห้าสิบบาทนะครับ โอ้เท่าแก่ร้านนี้ขายไม่แพงด้วยนะครับนี่ ครับ โอ้ย ครับ มีแต่ของถูกทั้งนั้นเลยนะครับ
น้ำส้มปั่นหวานเย็นชื่นใจแก้วละยี่สิบบาทเชิญด้านนี้ได้จ้า
ครับ อันนี้เป็น ร้านผัดเผ็ดคุณพรนะครับมีแกงป่า นะครับแกงป่ามีนกมีปลากระเบนด้วยนะเขาบอกนะ
ใจมีไปก็ได้โยม รับ
โอ้
พระพันปีหลวง
ครับก็น่ากินครับเนี่ย ครับนี่อันนี้ผัดเผ็ดผัดเผ็ดกบนะครับเป็ด อันนี้เป็นเป็ดนะครับ หมูป่า ไก่บ้านปลาดุก นะครับผัดเผ็ดกระดูกอ่อนนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยนะครับตักเท่าไหร่ห้าสิบบาทตามนี้เลยใช่ไหมห้าสิบสี่สิบตามนี้เลย
ก็เรียนเชิญนะโยมนะแวะเวียนกันเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันร่วมบุญกุศลกันนะโยมนะ
อ๋อ ครับ เขาติดป้ายหมดทุก อย่างเลยนะครับไม่ต้องถามเลยนะครับนี่
สาธุสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะโยมนะ
นะครับ โอ้น่ากินครับร้านนี้ครับ
จะได้เจ็บได้จนขอให้รวยๆนะโยมนะ
ครับที่
เอาแวะเวียนกันเข้ามานะโยมนะ
อันนี้หมูชมวงนะครับแกงจืดอะไรมีหมดเลย
ตอนนี้ก็ทางวัดเราก็ยังทำนุบำรุง
นะครับ โอ้น่ากินจริงๆเลยครับ
วัดของเราที่จะรู้ถึง
ครับ ก็ นักชอบนักกินนะครับ มีทุกอย่างอันนี้เป็น ร้านซูชิครับนี่ซูชิก็น่ากิน
ก็ มันช่วยเหลือ
ครับร้านนี้เป็น
อุทกภัยน้ำท่วมทางใต้นะโยมนะ
ทาโกยากิครับนี่ทอดกันใหม่ๆเลยนะครับนี่ทำกันใหม่ๆเลย
ขอเชิญมาร่วมด้วยช่วยกันร่วมบุญร่วมกุศลกัน
นะครับ สุกใหม่ๆนะครับ
สาธุสาธุ
ขายลูกละ
ลูกละห้า
ลูกละห้าบาทโอ้ที่นี่ขายถูกจริงๆ
ใช่ค่ะ
เพราะผมยังหาของสิบบาทไม่เจอเลย
ที่ประสงค์ที่จะบริจาคข้าวสารอาหารแห้งก็ขอเชิญนะโยมนะเชิญรอบ
มีแต่ห้าบาทห้าบาทนะครับเนี่ย นะครับ เออ ห้าบาทห้าบาทเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยนะทั้งตลาดทั่วๆไปนะ
แวะเวียนกันเข้ามานะโยมนะ
เออ โอ้
เราอยู่ชลบุรีน้ำไม่ท่วม
ครับโอ้แต่ที่หนองค้อนี่ เขาขาย
อยู่ศรีราชานี่น้ำไม่ท่วมนะ
จำกัดขายเท่านี้หรือว่าเขาให้เราขายหรือว่าเราขายเอง
ขายเอง
เราขายเองราคานี้เลยนะอ๋อดีมากเลยดีมากครับขอให้ขายดีครับวันนี้ครับครับผมครับครับ
ฝนตกมาหน่อยก็ท่วม
อ๋อครับทุกอย่าง ห้าบาทห้าบาทผมยังหาสิบบาทไม่เจอเลย
ภาพถ่ายที่ก็ถ่ายมายืนอยู่บนชั้นสองน้ำแค่เอว
เขามีแต่ ขายห้าบาท
ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนกันน้ำท่วม
เยอะมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้ากันอีกหน่อยนะครับครับ
เห็นนะ
เราก็มาเจอร้านพิซซ่าครับนี่ร้านพิซซ่าครับ อ๋อพิซซ่ามีหลายหน้าเลยนะ เออน้องก็ออกกันตรงนี้เลยนะ
เข้ามามา
ครับนี่
แวะเวียนนะมาจะยาใช้
รับ คนละครึ่งด้วยครับเนี่ยนะครับพิซซ่าหน้า ไส้แน่นๆเลยนะครับเนี่ยหลายอย่างเลยนะครับ ครับน้องขายถาดแล้วเท่าไหร่
ถาดละร้อยแปดสิบเก้าบาทค่ะ เป็นชิ้นชิ้นละยี่สิบห้าบาท
อ๋อถ้าถาดนี่ร้อยแปดสิบเก้าถ้าเป็นชิ้น
ชิ้นละยี่สิบห้าบาท
ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะอ๋อของเขาขายถูกนะเห็นปะนะพิซซ่าครับเนี่ยทำใหม่ๆเลยนะครับ อ๋อครับน่ากินเลยครับนี่นะครับนี่ นะครับแม่ค้า ยังวัยเราอ่อนอยู่ทั้งคู่เลยนะยังเรียนอยู่ป่ะเนี่ย ไม่ได้เรียนแล้วนะอ่าอ่าอ่าโอเคครับขอให้ขายดีครับตอนนี้ครับครับผมนี่ครับร้านพิซซ่าตรงนี้ก็จะเป็นร้านหมูปิ้งนะครับนี่ หมูปิ้งกระเทียมเห็นไหมครับลูกค้าเต็มเลยเห็นไหมครับ ลูกค้า หยิบไม่ทันเลยนะครับเนี่ยครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนี้อีกหน่อย ครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ตรงนี้ ครับ
ก็ขอเชิญนะโยมนะขอเชิญนะโยมนะก็หาร่วมด้วยช่วยกัน
หมูปิ้งนมสด ครับ ใกล้จะหมดแล้วสิเนี่ย
นะโยมนะช่วยเหลือกัน
ใช่ไหม <laughs> เห็นขายว่างเลยเออนะครับเนี่ย
ไข่ทำข้านะโยมนะ
เจออีกแล้วครับหมูปิ้งนมสดก็ไม้ละห้าบาทครับ
ใจ
นะครับ
ห้าเท่านั้นจ้าอร่อยอร่อยเลย
อ่าผมยังหาของสิบบาทไม่เจอเลยเนี่ยมีแต่ห้าบาทห้าบาทครับเนี่ยเห็นไหมทุกร้านเลยนะครับห้าบาททั้งนั้นเลย
ถูกแล้ว
ใช่ไหมใช่ใช่ใช่มีแต่ของถูกครับ
ความ
มีแต่ของถูกครับนี่ ดูลองดูร้านซูชิเขาที ซูชิก็ห้าบาทได้ป่ะครับเนี่ย
ใช่จ้า
ใช่ไหม
เห็นไหมไม่ไม่เจอซูชิสิบบาทเลย
ซูชิก็ห้าบาทครับเนี่ย <laughs> เนี่ย เห็นไหมครับ
สาธุสาธุ
ซูชิก็ห้าบาทครับเนี่ยเขาทำกันใหม่ๆตรงนี้เลยนะครับน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ
เรื่องของดูแลคุ้มครองนะโยมนะจะได้เกิดได้เกิดให้รวยๆนะโยมนะ
อย่างที่ผมบอกครับ ตลาดนี้มีแต่ของ
โอ้
ถูกๆทั้งนั้นเลยนะครับของกิน
เข้าไปนะโยมนะแวะเวียนเข้ามาได้เชิญที่สาธุสาธุจะได้เปลี่ยนไปช่วยเหลือ
นะครับ ครับ มาเจอ
ได้นะโยมนะ
ไก่ย่างเขาสวนกวางครับเนี่ย
ที่มีที่อยู่อาศัยนะโยมนะ
ครับทั้งตัวนี่เขาขาย
ที่เดือดร้อนมาช่วยนะโยมนะ
ร้อยหกสิบใช่ไหม ร้อยหกสิบบาทอ่านี่ครับ
สารมา
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
ไม่ได้นะโยมนะสาธุ
นะครับ อ๋อเขาย่างกันตรงนู้นเลยครับนู่น ย่างตรงนั้นเลย
ขอเชิญนะโยมเข้ามาเลยนะโยมนะมาร่วมด้วยช่วยกันนะโยมนะ
ครับ อันนี้เป็นเตากระมังเนาะ เออนี่ภูมิปัญญาชาวบ้านครับนี่เห็นไหม ครับ ขายไม่แพงด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดู
สาธุก็จะเป็นทางก็ช่วยช่วยเหลือกัน
ตรงนี้กันอีกหน่อย นะครับ นะครับ
ที่เกิดเหตุให้กับเรา
เข้าไปดูร้านนี้ ร้านนี้เป็นอาหารทะเลครับมีหอยแกะ
ไปไม่ได้เลย
นะครับ หอยแกะปลาเค็ม
ที่อยู่ที่อาศัยที่บังคับ
นะครับ โอ้
เราก็
ปลาน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับนี่
หาตัวหา
นะครับ ครับ นี่ปลาย่างเห็นไหมครับ
ก็ที่เกิดที่โยมนะ
ปลาย่างตรงนี้เลยนะน่ากินทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
ช่วยเหลือเป็น
นะครับ
ได้นะโยมนะ
ผมเห็นตรงนี้แล้วไปไม่เป็นเลยนะครับนี่ อันขาหมูครับ ขาหมูใหม่ๆสดๆเลยครับเนี่ยน่ากินนะครับคากิ เนาะ คากิ นะครับขาหมูนะครับ เป็นข้าวใส่กล่องนะครับเป็นขาหมูนะครับ น่ากินมากๆเลยนะครับเนี่ย นะครับนี่
ก็ทำบุญหนึ่งร้อยบาทก็รับพระปันปีเหรียญหนึ่งองค์นะโยมนะ
ครับ นี่ร้านขาหมูนะครับ ไปดูตรงนี้เป็น
ก็พระปันปีเหรียญ
ขาหมูก็อยู่ใกล้ๆกับแคบหมูนะครับ แคบหมูครับ แคบหมูเขาขายถุงละ
จะเอาไปด้วย
หกสิบบาทแคบหมูหกสิบบาทนะครับนี่นะครับชิ้นใหญ่ๆนะครับเนี่ยน่ากินด้วยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย
เวียนเวียนกันเข้ามานะโยมนะแวะเวียนกันเข้ามาได้ด้วยช่วยกัน
อ๋อ นะครับอ๋อเลือกเองได้ด้วยนะครับผมเขาให้ชิมได้ด้วยนะอ๋อ
ลงบุญลงกุศลกันนะโยมนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ นะครับอย่างที่ผมบอกครับนี่ มี ของทุกอย่างเนี่ยนะครับ ห้าบาทห้าบาทนะครับทุกอย่าง ครับ น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นจอปู จอปูครับ จอปูก็ไม้ละยี่สิบบาทเนาะอ่าทอดกันใหม่ๆตรงนี้เลยครับ เป็นจอปูนะครับ อันนี้เขาเรียกเป็นปูอะไรนะ
ปูจ๋าครับ
อันนี้เป็นปูจ๋านะครับเนี่ย
จ๋า ยี่สิบ
ปูจ๋าก็ตัวละยี่สิบบาท ครับ โอ้น่ากินนะครับนี่ เอา เอานี้เอาจอปูดีกว่า
ได้ครับ
นะครับ จอปู
ไม้ละยี่สิบนะ
อืม
เอากี่ไม้ดีครับ
เอาเอาสักสามไม้
เขามีคนละครึ่งไหม
อ่า
มีครับ
สามไม้ละ
ด้านนี้เหมือนกัน
เหมือนกันครับยี่สิบบาทเหมือนกันครับ
เหรอ
อ่ะ
อันนี้สามอันนี้สอง
ได้
เป็นห้า
อ่าเลือกเลยครับ
อ่า นะ โอ้น่ากิน
อันนี้อันหนึ่งไหม
นะครับ
ได้ครับ
เอาได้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 ครับ
อันนี้อันหนึ่ง เอาร้อยหนึ่งใช่ปะ
ใช่ใช่ นะครับ ก็
ปูจ๋ากี่ตัวดีครับ
อ่า
ขายครบยัง
ครับ
ร้อย
ครับ โอ
ก็เอา
้
เอาอันนั้นมา
ครับ อดใจไม่ไหวครับเนี่ย <laughs> อดใจไม่ไหวนะครับยี่สิบบาทนะครับ ครับแล้วก็เขารับคนละครึ่งด้วยใช่ไหม
ได้
ได้ครับรับครับ
รับคนละครึ่งด้วยครับนี่ที่สำคัญนะครับ
อ่า
ก็ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวขอเวลาจ่ายเงินให้น้องเขาหน่อยสักสักครู่นะครับ ครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สแกนคนละครึ่งครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอให้ขายดีวันนี้นะครับ
ครับ
ครับผมนี่ครับ ก็ได้มาแล้วครับ โอ้อันนี้เป็นขนมไทยครับนี่ ขนมไทยๆนะครับ เขาเรียกอะไรนะครับ ตัว
เก็บปากหม้อครับ
อ๋อข้าวเกรียบปากหม้อเนาะ ครับขนมไทยๆก็มีของน่ากินทั้งนั้นเลยครับเนี่ยทำสดๆใหม่ๆนะครับข้าวเกรียบปากหม้อนะครับแคะไม่ทันเลยนะครับนี่ครับยังมีอีกหลายอย่างครับที่น่ากินนั้นนะครับเป็นขนมไทยๆนะครับทำจากถั่วเหลืองนะครับ ครับ ตรงนี้เป็น หมูกรอบครับนี่ร้านหมูกรอบนะครับ ร้านหมูกรอบนะครับ อ๋อ น้องอันนี้เป็นอะไรของมันอ่ะ
อันนี้เป็นหางค่ะป๋า
เป็นหางอ๋อหางหมูนี่ขายขายตามนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จะหางละหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ แล้วก็หาง
ร้อยสิบครับ
เป็นหนึ่งร้อยยี่ค่ะ
อ๋อและพวกนี้เป็นยังไง
อันนี้เป็นหมูกรอบค่ะ
เหรอ
ให้ขีดละ เจ็ดสิบบาทค่ะ
ขีดละเจ็ดสิบบาทนะอ๋ออ๋อทำเองเลยใช่ไหมเนี่ย
ทำเองอะป๋า
เหรอโอ้เก่งเก่งนะอ๋อ โอเคครับขอให้ขายดีครับครับครับน้องก็ขายไม่แพงครับหมูกรอบรับประกันกรอบทุกชิ้นนะครับ ครับก็มีหลายอย่างเห็นไหมครับนี่มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหมครับคนเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย คนเยอะมากเลยครับเนี่ย ครับเช้านี้ที่ตลาดนี้ก็คนเยอะมากเลยครับเข้ามา จับจ่ายใช้สอยกันนะครับหาของกินกันนะครับเนี่ยที่ตลาดแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประ เจ็ดโมงกว่าๆนะครับเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ ก็มาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับเหมือนมาเดินเที่ยวครับเนี่ยเหมือนมาเดินเที่ยวครับ ตรงนี้เป็นบะหมี่เกี๊ยวครับนี่บะหมี่เกี๊ยว นะครับบะหมี่หมูแดงนะครับ มีมากมายนะครับนี่ ขายกล่องเท่าไหร่ครับคุณพี่
สามสิบบาทจ้า
สามสิบบาทโอ้โหบะหมี่สามสิบบาทเดี๋ยวนี้ หายากมากเลยนะครับเนี่ย เครื่องแน่นๆเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ครับตลาดนี้มีแต่ของถูกนะครับของน่ากินนะครับ ครับขอบคุณครับ ตรงนี้เป็นขนมจีบ
เกี๊ยวต้มค่ะ ต้ม
เกี๊ยวเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
จีบกับเกี๊ยวก็เหมือนกันแต่ว่าอันนั้นเขาต้มมันเอานิดนึง
เหรอ อืมอืมอันนี้เป็นเกี๊ยวต้มเกี๊ยวต้มนะอ๋อ โอเคครับ ก็มี ของกินหลากหลายนะครับ นะครับอย่างที่ผมบอกก็ไม่แพงนะครับ ตรงนี้เป็นแพนเค้กครับ ครับอ๋อเจอแล้วครับ แพนเค้กร้านนี้ ครับร้านนี้ขาย สิบบาทนะสิบบาทนะครับเนี่ยผมเจอแต่ของห้าบาทห้าบาทห้าบาทมาตลอดเลย ตรงนี้มาเจอแล้วครับสิบบาทเป็นแพนเค้กนะครับนี่ นี่คุณพี่เขาก็ทำโอ้มีลายด้วย มีลายด้วยนะสวยงามเห็นไหมครับมีลายด้วย นะครับ ครับน่ากินนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำตาลปี๊บเนาะ น้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลมะพร้าวนะครับนี่ตรงนี้เป็นไส้กรอกนะครับไส้กรอก นะครับเมล็ดทานตะวันนะครับ แค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยนครับนี่นะครับ โอ้ ตรงนี้ครับ
ไส้อั่ว
ครับ อันนี้เป็นไส้กรอกหรือไส้อั่วครับ
อ๋อเป็นไส้กรอกไส้อั่ว
เป็นไส้กรอกนะ
มันมีมีมีสี่อย่างครับ
อ๋อ
ไส้กรอกธรรมดาไส้กรอกเปรี้ยว แล้วก็
อืมอืม
ไส้กรอกเผ็ดครับ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็แบบวุ้นเส้น
ครับ อ๋อมีมีแบบเปรี้ยวด้วยนะแล้วก็ไม่เปรี้ยวนะเป็นไส้กรอกครับอ๋อน่าสนใจเอาไส้กรอกเปรี้ยวหน่อยไหมอืมทำเองด้วยใช่ไหม
ทำเองครับ
อ๋อทำเองเนาะอ๋อครับ ขายอันละ
ยี่สิบห้าบาทจ้า
อันละยี่สิบห้าบาทนะครับเอาแบบเปรี้ยวเดี๋ยวผมขอเอาแบบเปรี้ยวนะสองอันนะ
แต่วันนี้เปรี้ยวไม่ไม่จี๊ดนะครับ
ไม่เอ๊ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม
แล้วก็เอา
เอาแบบไหนนะ เอาแบบไหนเอาแบบเปรี้ยวใช่ไหม
เปรี้ยวเออเปรี้ยวแล้วก็เอาไส้อั่วอัน
แบบเปรี้ยวสองใช่ไหม
ใช่
อ่า
ไม่ต้องหั่นเอาไม้ออก
ไม่ต้องหั่นครับผมเอาไม้ออกอย่างเดียวครับนี่ มาย่างตรงนี้เลยครับเนี่ย น่ากินมากๆเลยนะครับเนี่ย ครับ น่ากินจริงๆครับนี่เป็นไส้กรอกไส้อั่วมีหลายอย่างเลยนะครับร้านนี้ นะครับครับได้มาแล้วครับ ได้ไปแล้วใช่ไหมอ๋อครับเดี๋ยวไปตรงอื่นต่อครับขอบคุณครับ ครับตรงนี้ก็เป็นร้านข้าวมันไก่นะครับ หมูแดงหมูกรอบมีทั้งนั้นเลยนะครับอ๋อมีหลายอย่าง หลายอย่างหลายรสชาตินะครับเนี่ย ร้านนี้เป็นโจ๊กครับ ร้านโจ๊กร้านต้มเลือดหมูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ
หมูทอด
หมูทอด หมูทอดนะครับนี่ นะครับ ครับร้านแถวนี้นะครับเขาส่วนใหญ่ก็จะรับคนละครึ่งทั้งหมดเลยนะครับ อ๋อครับตรงนี้ก็เป็นไส้กรอกครับไส้กรอกทอดนะครับปลาเค็มทอดก็มีครับเนี่ยปลาหลดทอดก็มีนะครับตรงนี้เป็นไส้กรอกครับเขาขายเป็นชิ้นนะครับก็มาเลือกกันนะครับ ตรงนี้เป็นทอดมันกุ้งครับร้านนี้ทอดมันกุ้งครับของหวานก็มีครับเนี่ย ครับมีน้ำส้มแท้มีลอดช่องนะครับ ครับตรงนี้เป็นลูกชิ้นปลาทอดกันน้ำจิ้มรสแจ๋ว เด็ดเลยนะครับ ลูกชิ้นทอดครับร้านนี้ครับ ครับสวัสดีครับ อ๋อ ลูกชิ้นทอดครับร้านใหญ่บ้าเริ่มเลยครับตรงนี้ก็เป็น ไก่ทอดครับเนี่ยไก่ทอดนะครับ ไก่ทอดข้าวเหนียวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแกงถุงครับเนี่ยขายดีมากมีทอดมันครับอันนี้เป็นลูกชิ้นครับนี่ลูกชิ้นเสียบไม้ย่างนะครับนี่มีทั้งย่างทั้งทอดตรงนี้เป็นผัดไทยครับนี่ผัดไทย ครับอันนี้ก็เป็นร้านหมูปิ้งนะ หมูปิ้ง หมูปิ้งห้าบาท อ่า
ห้าบาทค่ะหมูปิ้ง
อ๋อหมูปิ้งสิบบาทนะครับข้าวเหนียวห้าบาทนะครับอ๋อน่ากินครับ น่ากินมากๆเลยครับผมครับ อ๋ออันนี้ อันนี้ก็ ทาร์ตไข่ครับนี่เป็นร้านทาร์ตไข่นะครับ น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ ทาร์ตไข่ น่ากินครับ นี่ครับอันนี้เป็น เป็นมันโถใช่ไหมครับเนี่ย เป็นซาลาเปาเหรออ๋ออันนี้ อืมอืมอืมเป็นซาลาเปาครับครับอันนี้เป็นซาลาเปานะครับนี่ ครับขนมจีบนะครับ ขนมจีบนะครับซาลาเปาให้แน่นๆเลยนะครับเนี่ยขนมจีบก็ห้าบาทนะครับซาลาเปายี่สิบบาทครับนี่ ครับ ส่วนร้านนี้เป็น ครับเป็นเครื่องในไก่ทอดนะปีกไก่ หมู นะครับหมูทอด นะครับอันนี้เป็นแหนมใช่ไหมครับเป็นแหนมนะอ๋อแหนมหมูครับนี่ นะครับแหนมหมูเขาขายขีดละสี่สิบบาทนะครับ สามชั้นก็เหมือนกันนะครับสี่สิบบาททั้งนั้นเลยนะครับ ครับ ครับผมครับ อ๋อนี่ครับ
แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
ครับแฮมเบอร์เกอร์นะครับนี่นี่แฮมเบอร์เกอร์ครับนี่น่ากินขายเท่าไหร่ครับอย่างนี้
ชุดละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทครับเนี่ยสไตล์เกาหลีหรือญี่ปุ่น
อ่า
<laughs> ครับ เป็นเกาหลีหรือญี่ปุ่นครับ
ไก่ไทยแลนด์
ครับไทยแลนด์ครับนี่นี่ครับ อืมอืมอืมครับนี่เบอร์เกอร์ไก่นะครับ เบอร์เกอร์ปลานะครับหมูก็มีนะครับนี่ร้านนี้นะครับราคาไม่แพงครับสามสิบบาทครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้เป็นอะไรนะครับหอยทอดครับนี่หอยทอด อันนี้เป็นหอยทอดครับ หอยทอดก็น่ากินนะครับนี่ ครับ ครับ อันนี้เป็นร้านโดนัทครับนี่ โดนัทนะครับน่ากินทั้งนั้นเลยโดนัทครับ โดนัทก็ขายถูกนะครับ โอ้ นี่ครับ สุดแซ่บไส้กรอกไส้กรอกซิ่งด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ไส้กรอกซิ่งเห็นไหมครับนี่เขาบอก อืมไม่รู้ซิ่งแบบไหนนะครับก็ดูอ๋อเขาเขาทอดแบบนี้เองครับนี่ครับเขาย่างแบบนี้ครับนี่อืมอ๋อผมเห็นแล้วครับมีเนื้อจระเข้ย่างด้วยนะนี่ครับอ๋อเนื้อจระเข้นะครับเนี่ยเนื้อจระเข้ย่างเนื้อจระเข้ขายไม้ละเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทครับเนี่ยอ๋อนี่อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนะครับเออแต่ผมไม่เคยกินนาทีนะครับนะก็ไม่กล้าลองด้วยนะครับไม้ละยี่สิบบาทครับเนื้อจระเข้ครับโอ้
บัวลอย
เนื้อย่างโคขุนครับ
ไม้ละสิบสอง
ตรงนี้เป็นเนื้อย่างโคขุนนะครับ
ห้าบาท
อืม
ไม้นะ
เนื้อย่างโคขุน
เนื้อย่างค่ะ
เนื้อย่างขายไม้ละเท่าไหร่ครับ
ไม้ละสิบสองค่ะ
สิบสองบาทนะครับ
ห้าไม้หกสิบข้าวเหนียวห้าบาทจ้าข้าวเหนียวไหม่ลูก
อืม ครับครับอ๋อโคขุนด้วยนะครับเนี่ย
ข้าวเหนียวสาม
น่ากินมากๆเลยนะครับเนี่ยนะครับ
แป๊บนึงนะลูกนะ
ไม้ละสิบสองบาทเท่านั้นเองนะครับ
พี่ข้าวไปตั้งทางนี้เลยค่ะ
ครับผักก็ถูกๆเลยนะครับสามอย่างยี่สามอย่างห้าสิบครับถ้าอย่างเดียวก็ยี่สิบบาทนะครับสามอย่างห้าสิบนะครับก็ซื้อกันติดไม้ติดมือกันกลับบ้านเป็นแถวเลยครับเนี่ย
สิบบาทครับสิบบาท
อืมครับสิบบาทเนี่ยอันนี้เป็นผักกูดใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะกำเท่าไหร่กำละ
อ๋อ
สิบบาท
สิบบาทค่
อืม
สิบบาททุกอย่างครับ
ะ
สิบบาททุกอย่างเลย
สิบบาทสิบบาทค่ะ
เอาผักกูดด้วยไหมอันนี้ซื้ออะไรสะเดาใช่ไหม
เออเอาผักกูด
ผักกูดไปกำละสิบบาทนะครับนี่กำละสิบบาทมะเขือเทศล่ะ
สิบบาทจ้า
สิบบาทเหมือนกันอีกโอ้โหนะครับ
ได้จ้า
ครับ
ห้าสิบบาทค่ะ
อืม ขายทุกถูกนะครับนี่ได้มาแล้วครับผักสดๆเลยนะผักกูดที่น่ากินมากๆเลยนะอืมนะครับนี่เราก็ได้มาแล้วนะได้อะไรมาบ้างหลายอย่างเลยนี่ครับหลายอย่างเลยครับ